มาทานข้าวด้วยกันนะคะ สุดูไมค์ก่อนนะคะโอเคค่ะวันนี้สุ ก็จะมาทานข้าวนะคะวันนี้ก็ ผักที่สุเก็บมานะคะนี่ ก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่อันนี้น่าจะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งคล้ายๆดอกฟันสิงโตนะคะนี่ มีหญ้าติดมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นก้าน หูแมวค่ะ วันนี้สุจะทานข้าว กับน้ำพริกปลาร้าค่ะสุตำเองนะคะน้ำพริกปลาร้า ตำพอหยาบๆค่ะ สุก็ทานแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีเดี๋ยวก่อนที่สุจะทานนะคะ จะมีผักหญ้าหูแมวค่ะ ต้นเล็กๆอย่างนี้จะมีความหวานนะคะสุ หาก่อน ผักหญ้าหูแมวนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหญ้าหูแมวนะคะ ที่สุเก็บมานะคะหญ้าหูแมวนี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานนะคะ โอ้ยสุโทษทีค่ะสุตัก หกเลยค่ะ อร่อยค่ะ สุทานแค่นี้นะคะ ทานเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน สุเป็น เบาหวานนะคะ ทานพวกนี้ให้เขาลดน้ำตาลในกระแส เลือดของเรานะคะ จะให้ทุกคนดูว่าสูทานจริงนะคะเก็บมา นึกว่าเก็บมาเฉยทุกคนคิดว่าสูไม่ได้ทานนะคะเนี่ย ทานจริงค่ะทุกคนอ้ำ หนูสุไปหาที่รองแป๊บนึง ที่รองถ้วยน้ำพริกค่ะ จะสูตรตักเพชรแล้วเขาหยดค่ะ หยดแล้วเป็นรอย ค่ะ ขมค่ะผักหูแมวไม่ค่อยขมนะคะ แต่ผักนี้จะขมค่ะทุกคน รากเขานะคะสุก็ทานทั้งรากเลยค่ะ เวลาล้างก็ ยากสักหน่อยนะคะทุกคนตอนเราล้างเนี่ย วันนี้ก็ทานให้ดูแบบผู้ดีหน่อยนะคะ ตอนนั้นทานคือรีบค่ะเพราะว่าแฟนถ่ายแป๊บเดียวนาที2 นาทีเอง ไม่มีเวลา ทานให้ทุกคนดูเรื่อยๆได้ค่ะ เนี่ยทานคู่กับน้ำพริก ปลาร้าเข้ากันค่ะ เพราะว่า ผักขมๆนะคะวันนั้นสุก ทานกับแกงไตปลาให้ทุกคนดูนะคะ อืม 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 ก็ทานคู่กับ น้ำพริกปลาร้านะคะ แต่ทานกับแกงไตปลาเข้ากันอยู่นะคะ เพราะแกงไตปลานี้ใส่ เครื่องปรุงหลายอย่างค่ะ นี่ก็ทำมาเครื่องปรุงหลายอย่างแล้วก็มีรสชาติจัดจ้านนะคะ แกงไตปลาสูตรไม่ได้ทำเองค่ะ เขาให้มา รสชาติจะจัดจ้านมากเขาแกงอร่อยมากค่ะ กินคู่กับ ผักป่าต้มเนี่ยค่ะ ก็มีผักฟันสิงโต ผักคล้ายๆฟันสิงโตแล้วก็ผักหญ้าหูแมว ผักสดก็มีนะคะอยู่ในถุง ผักสดนะคะ คือวันนี้สูตรไม่ได้เน้นทานผักสดค่ะปกติสูก็ทานให้ทุกคนดูค่ะ ผักกระถินเนี่ยสูเก็บมาไว้เต็มเลย กระถินฝรั่งนะคะเนี่ย อันนี้ก็ผัก ไบโอเลตนะคะเนี่ยค่ะที่สูบอก คล้ายใบบัวบก นี่ก็เป็น ผักกระถินฝรั่งนะคะ ใช่ไม่ใช่ผักกระถินกระทั่ง เป็นกระถินฝรั่งนะคะ วิกเคนค่ะ กลิ่นเขาหอมนะ ทานกับน้ำพริกปลาร้าแซ่บค่ะ ก็หั่นเปลือก เป็นตอนๆไบโอเลตปลูกเก็บมาไม่ค่อยเยอะ น่าจะอยู่ล่างๆนั่นแหละค่ะ ไวโอเลตนะคะ ไวโอเลตป่านะคะดอก เขาก็ สีม่วงๆค่ะดอกเขาค่ะ รสชาติเขาคล้าย ผักปัง อร่อยค่ะ ทานสดอร่อยมาก วันนี้ตุ่มไม่ได้เน้นกิน ผักอันนี้นะคะกระถินฝรั่งตุ่มจะเน้นกิน อันนี้ค่ะนี่ จะเน้นทาน หญ้าฟันสิงโตอ่ะเดี๋ยวจะทานให้ทุกคนดูค่ะว่าสูตรทานจริงนะ แต่คิดว่าเอ้ย ไปเก็บ มาแล้วไม่ได้ทานให้ไม่ทานหรือเปล่า ทานค่ะ ชอบทานมาก ชอบทานผักป่ามากค่ะ สูยังรู้ไม่หมดทุกอย่างนะคะ ผักป่า ก็คือ ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าผักป่าที่นี่เขาก็เยอะค่ะมีหลากหลาย ที่ทานได้นะคะ มันก็หมายสูตรจะโดนปลาร้าด้วยป่ะ ทำไมน้อยตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าลองดูค่ะ มันจะเหมือนปลาร้าจะกระเด็นโดน โทษทีนะคะคนเช็ดไม้แป๊บนึง ไม่รู้ปลาร้ากระเด็นโดนหรือเปล่า แบบแซ่บไปเลยค่ะ กินทั้งรากเลยค่ะ ผักคล้ายๆใบ ฟันสิงโตก็มีรสชาติขมค่ะ อร่อยค่ะทุกคน หนูชอบทานคู่กับน้ำพริกปลาร้านะคะ ถ้ามีปลาทอดยิ่งเข้ากันนะคะ ทานคู่กับ ปลาทอดเข้ากันนะขมค่ะ ผักคล้ายๆฟันสิงโตขมค่ะ สูตรชอบทานผักหูแมวนะคะไม่ขมเขาไม่ขมเท่า ผักหูแมวก็มีประโยชน์มากค่ะ อร่อยค่ะทุกคน ถ้ายิ่ง มีปลาทอดนะปลาทูทอดอะไรแบบเนี้ย เข้ากันเลยค่ะ แต่สุกก็ทานแบบนี้ได้ค่ะ ทานแบบนี้จะได้ลดน้ำตาลในกระแสเลือดสูงนะคะ ทานแบบผักต้มร้วนๆเลยค่ะ ผักฟันสิงโต <laughs> คงทานดิบไม่ไหวนะคะ ทานดิบขมค่ะ ยังมีถุงค่ะ ถูกเก็บไว้ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ วันนี้สุก็แช่ตู้เย็นไว้วันนี้สุไม่ได้ทานไม่ได้เน้นทานค่ะ เน้นทาน วันนี้เน้นทานผักต้มค่ะ ก็อันนี้ก็คือทำให้ทุกคนดูเพราะว่าที่ผ่านมาก็ ยังไม่มีเวลาทำให้ทุกคนได้แต่ไปเก็บ ทำก็รีบรีบรีบทานนะคะ ทุกคน เยอะเห็นเลยนะคะ ชอบทานจริงๆนะคะ หนูชอบทานผักต้มค่ะ ไม่ค่อยทำแกงทานเท่าไหร่ค่ะ แม่จะชอบ ทานแบบนี้ค่ะทานผักต้ม จิ้มกับน้ำพริกแบบนี้ค่ะชอบมาก น้ำพริกอะไรก็ชอบค่ะ ของบ้านเราเนาะน้ำพริกหาซื้อง่ายเนาะบ้านเราอะ น้ำพริกเจ้าอร่อยอร่อยเนาะ เอาตลาดนัดบ้านเราเนาะ ไปเดินตลาดนัดไปซื้อน้ำพริกเนาะ แซ่บแซ่บ บ้านเราก็มีสะเดาเนาะ ผักสะเดาขมๆที่นี่ก็มีผักฟันสิงโตผักหูแมวนะคะ สุก็ยังไม่ได้ตัดต่อนะมีคลิปหนึ่งที่สุ ไปเก็บผักนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะมีผักป่านะคะ หลากหลายชนิดที่สุ ให้ดูว่าสุพอรู้บ้าง บางชนิดสุก็ไม่ทราบค่ะ ก็ต้องฝากผู้รู้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์วิดีโอสุนะคะ ไม่สุไม่รู้ทุกชนิดค่ะ รู้เป็นบางอย่าง ก็ยังทานไม่หมดหรอคะ แต่ คลิป คงจะลงคลิปก่อนคลิปนี้ค่ะ น่าจะลงก่อนทุกคนคงจะได้เห็นนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป ทานผักให้ทุกคนดู แต่ว่าตัวไอ Zecke เยอะค่ะที่นี่ตัวเห็บอ่ะ เข้าป่าก็ต้องระวังตัวเห็บนะ วันนั้นสุดเจอตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเห็บแบบมันหล่นมาเนี่ยไม่รู้จะ กินเห็บเข้าไปนะคะทุกคน นะคะถ้าทานผักดิบเราก็กลัวว่าจะกินเห็บเข้าไปหรือเปล่า ภาษาเยอรมันเรียกว่า Zecke ค่ะ ที่เยอรมันเนี่ย Zecke เยอะ เห็บเยอะมาก ตามป่าต้องระวังนะครับ เขา ติดตามเสื้อผ้าเรามา ต้องระวัง เคยกัดสูบเหมือนกันค่ะแฟนตัวออกให้ ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะ ที่ตัว Zecke ตัวเห็บมาออกค่ะ เขามีอุปกรณ์ค่ะ ลูกสาวแฟนซื้อมาให้ แฟนสูตรนะคะ แล้วแฟนสูตรก็ออกให้ค่ะ ออกง่ายค่ะทุกคน ขนาดตัวเขานิดเดียวนะออกง่ายค่ะทุกคน กินผักสดต้องระวังไปค่ะ ก็ทาน เรื่อยๆได้นะคะ ทานไปด้วยคุยไปด้วย อร่อยค่ะทุกคน แซ่บจริงๆนะคะ ทานคู่กับน้ำพริกปลาร้านะ เข้ากันเข้ากันอุ้ยโทษทีค่ะโดนไมค์ อร่อยค่ะทุกคน หวานเป็นลม ขมเป็นยานะคะ แต่ก็ต้องทานให้หมดจานนะคะ นี่ค่ะทุกคน <coughs> วันนี้ผมก็มาทานให้ทุกคนดูนะครับ ว่าผักที่สุไปเก็บมานะครับ ผักป่า มีกระถินฝรั่งนะคะ ผักไวโอเล็ตป่า เลวันซานป่า ผักหูแมวนะคะหญ้าดอกฟันสิงโตอะไรเงี้ยค่ะหญ้าฟันสิงโตนะคะ เนี่ยค่ะสุก็ทำให้ทุกคนดูนะคะสุกินจริงนะคะ ทุกคน ไม่ใช่เก็บอย่างเดียวนะคะ กินด้วยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้สุก็มากินให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ผักที่สุไปเก็บมาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ทุกคนในคลิปถัดไปชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม ให้สุด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ